ฝ้า ติด ติด หมออ้าย ครับคุณหมออ้าย คุณเฮ่อจือฉู เรื่องการรักษาคุณตัดสินใจว่าเป็นยังไงบ้างครับ เรื่องแบบนี้จะช้าไม่ได้นะ ขอบคุณครับ ผมจะลองคิดดูอีกที ชึบ แหม ไม่ได้มานานเลยนะ ร่างกายมันขี้เกียจครับ พอย้ายบ้านแล้วก็ไม่อยากจะขยับเลย ยุ่งมากเลยสินะหนู ทำไมถึงได้ผอมอย่างนี้ล่ะจ๊ะ กินเถอะ นายกินเถอะ ฉันไม่หิว รบกวนทำให้ผมอีกชามนึงนะครับ ได้ ได้จ้า กินด้วยกันเถอะ ไม่ได้ ไม่กินจะไม่มีแรงหาเงินเอานะ ชีวิตนี้ของฉัน จะไม่ให้ทำให้นายผิดหวังเด็ดขาด เฮ่อจือฉู ผิดหวังมากลูกแล้วตอนเนี้ย ให้ไส้น้อยลงก็ชิ้นก็เล็กลงด้วย ก็เหมือนกับความรักของพวกเรา จบตอนที่สอง บทที่สาม หนึ่งศตวรรษฉันจะรักนาย แบบนะ อ่ะ เจอ ยังไงก็ได้ รีบทำคีโมดีกว่านะครับ ปล่อยไว้จะยิ่งอันตราย ผม ผมกลัวว่าจะใช้ชีวิตลำบากนะครับ ยิ่งตอนนี้ผมอยู่ตัวคนเดียวด้วยคงทนไม่ไหวแน่ ช่วยจ่ายยาให้ผมก่อนแล้วกันครับ ผมจะไปคิดดูอีกที เฮ้อ คุณหมออ้ายครับ พักนี้ผมเลือดกำเดาไหลน้อยลงแล้วแต่กลับมีไข้หนักขึ้น เมื่อสองวันก่อนตอนที่ผมมึนๆหลับไปก็ฝันว่าตัวเองกลายเป็นเตาผิงอันใหญ่ ทั้งหัวใจตับม้ามและปอดถูกเผาอยู่ในเตาผิงนั้น ผมคิดว่าอีกนิดเดียวตัวผมคงจะทนไม่ไหวแล้ว คุณคือคนไข้ของผม เรื่องการรักษาผมจะคอยอยู่ข้างๆคุณเอง ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะครับ คนเราต้องมีความหวังสิ จริงไหม ผมจะลองคิดดูครับ โอเคครับ คุณไปรับยาเถอะ ขอบคุณครับคุณหมออ้าย เดี๋ยวก่อน นี่ครับ อยู่คนเดียวก็อย่าคิดเยอะไปล่ะ หาอะไรทำบ้างนะครับ อย่างเช่นปลูกดอกไม้ ขอบคุณครับคุณหมอ แต่ผมดูแลดอกไม้ไม่ค่อยเป็น แล้วยังเป็นดอกกล้วยไม้ที่บอบบางด้วย ปลูกดอกไม้ไม่ยากหรอก ผมกลับหวังว่าคุณจะตัดสินใจได้เร็วๆนี้ เพื่อจะให้ผมจัดการเรื่องการรักษาคุณนะครับ พอคุณหายดีดอกไม้ของผมก็จะได้รับการดูแลที่ดีด้วย อืม เรื่องเริ่มเจ็บขึ้นมาอีกแล้ว ยา เจ็บจัง ได้ยินมาว่านายชอบคุณเจน คุณอยู่ที่ใดที่นั่นคือขอบฟ้าที่ฉันคิดถึง ฉันซื้อหนังสือของเธอมาให้นาย ฉันหวังว่านายจะชอบหนังสือเล่มนี้แล้วก็ แล้วก็ชอบฉันด้วย นายไม่กลับบ้านมาสิบเก้าวันแล้วนะ จบตอนที่สาม ตอนที่สี่ หนึ่งทศวรรษฉันจะรักนาย แกก กึก มืดค่ำแล้วก็ไม่เปิดไฟนั่งอยู่อย่างกับผีงั้นแหละ คนเขาตกใจหมด หลับไปแล้วเพิ่งจะตื่นน่ะ ก็เลยมาเปิดไฟไม่ทัน ที่บริษัทนายไม่ยุ่งแล้วเหรอ ยุ่งก็ต้องหาเวลากลับบ้านบ้างสิ หลายวันนี้นายเองก็ไม่รู้จักโทรหาฉันบ้างเลย นายผอมลงหรือเปล่าเนี่ย โตป่านนี้แล้วยังไม่รู้จักดูแลตัวเองอีก นายไม่คิดจะส่องกระจกดูสภาพตัวเองเลยหรือไง ประหลาดจริงๆ แกก สวบ นายผอมลงไปแค่ไหนเนี่ย กินไม่ลงก็เลยผอมลงไปหน่อยน่ะ ฉันเหนื่อยมากไม่อยากทำ ตั้งหลายวันแล้วนะ นายไม่คิดถึงฉันเหรอ ฉันเป็นหวัดไม่ค่อยสบาย อย่าเอาแต่ใจนักเลย รีบนอนเถอะ ผึบ จบตอนที่สี่ รีบอ่านเร็วมากฮะ นาทีนี้ บทที่ห้า หนึ่งทศวรรษฉันจะรักนาย ไม่ใช่แปลนะ แปลในเว็บนะเนี่ย อ่านในเว็บ แล้วก็มาอ่านภาษาอังกฤษ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ชื่อชู ผู้ชายสองคนจะหวังพึ่งแค่ความรักจะอยู่กันได้ได้ยาวนานยังไงจ๊ะ สิ่งที่เขารักบนร่างกายของเราก็อาจจะมีคนอื่นที่เขาคิดว่ามันมีดีกว่ามาแทนที่ก็ได้ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มตั้งตารอให้เขาคิดถึงอดีตหวานชื่น เมื่อนั้นก็คือวันความสัมพันธ์กำลังจะจบลง แต่ฉันยังทำใจที่จะจากไปไม่ได้นี่นา หนักมากเลย อันนี้เศร้าทั้งเรื่อง เมื่อเวลาอีกไม่ถึงปีแล้วสินะ เหลือเวลาอีกไม่ถึงปีสินะ ฉันไม่สนว่านายจะไปทำอะไรนอกบ้าน แต่ขออย่ามาวุ่นวายต่อหน้าฉัน ฉันยอมได้ ฝึบ เสี่ยวฉู อื้อหือ ทั้งน้ำตา อย่าใจร้ายกับฉันนักเลยนะ ฉันไม่เคยโกรธนายจริงๆจังๆสักครั้ง แต่ถ้านายยังทำร้ายฉันอีก ครั้งนี้จะจะทำให้นายไม่มีทางหาฉันเจออีกเลย นั่งร้องไห้ คนอ่านนั่งร้องไห้ สิบปีแล้วสินะ สิบสี่ปีแล้ว ตอนแรกทำไมถึงได้แน่วแน่ที่จะทิ้งทุกอย่าง เลือกที่จะไม่เรียนมหาลัย แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตของตัวเองกับนายนะ สูบ สูบบุหรี่จัด ดื่มเหล้าหนัก ทุ่มเทชีวิตเพื่องานสร้างธุรกิจ ไม่ง่ายเลยที่จะลืมตาอ้าปากได้ แต่กลับต้องมาเจอชีวิตที่ลำบากอีกครั้ง แต่จะโทษใครได้ล่ะ สุดท้ายมันก็คือเส้นทางที่ฉันเลือกเอง จอก นายตื่นมาทำไมแต่เช้าเนี่ย ฉันลืมตื่นขึ้นมาไม่เจอข้างๆหนาวชะมัดเลย หาว ตื่นเช้าจนชินแล้วนะ เดี๋ยวนายออกไปก็หาอะไรกินหน่อยแล้วกัน ฉันไม่ได้ทำกับข้าวเอาไว้ นายไม่สบายเหรอ ไม่ได้ระวังเลยเป็นหวัดนะไม่มีอะไรหรอก วันนี้นายไม่เข้าบริษัทเหรอ ไม่ไปล่ะ จะอยู่บ้านเป็นเพื่อนนาย งั้นฉันจะทำอะไรให้นายกินสักหน่อยนะ เป็นบะหมี่มะเขือเทศดีไหม ได้สิ ขวับ นายปลูกดอกไม้เหรอ จบตอนที่ห้า รีบอ่านเร็วๆดีกว่า บทที่หก บทหนึ่งทศวรรษฉันจะรักนาย นายปลูกดอกไม้เหรอ นาย นายไม่ชอบดูแลต้นไม้ใบหญ้าไม่ใช่หรือไง เพื่อนให้มาก็เลยเลี้ยงเล่นๆดูน่ะ เพื่อนที่คบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันรู้จักหรือเปล่า ของมีค่าแบบนี้เอามาให้นายเลี้ยงเล่นๆงั้นเหรอ เฮ่อจือฉู่ เพ็ง ทีนายออกไปหาความสุขข้างนอกได้ ฉันแค่มีเพื่อนก็ไม่ได้หรือไง เป็นคำพูดที่หยาบมาก อะไรพูดบ้าอะไรฮะ ฉันออกไปหาเงินมาเลี้ยงนายแทบตายวันๆก็กลับจะคิดบ้าบอบอบอมันเนี่ยนะ เฮ้อ ฉันชอบให้นายเลี้ยงงั้นเหรอ หุ้นสามสิบเซนนี้ไม่มีค่าอยู่กินของฉันแล้วเหรอ ชื่อของเราสองคนในคอนโดก็กลายเป็น เป็นค่าเลี้ยงดูงั้นเหรอ เจียงเสวียน สมองนายพังไปแล้วเหรอ ว่ากันมาขนาดนี้ไม่กลัวฉันจะถามอะไรต่ออะไรบ้าง ใครจะไปรู้ว่านายไปมีคนอื่นหรือเปล่า แต่จะแตะตัวก็ยังไม่ให้ยอมฉันแตะ ค่าดอกไม้กระถางนั่นซื้อบ้านนี้ให้นายได้ จ่ายค่าดาวน์ห้องให้นายได้ ทำไมถึงยอมไปเป็นเมียเก็บคนอื่นฮะ ดอกไม้กระถางนั้นแพงขนาดนั้นเชียว ไม่อยากกลับมาก็ไสหัวไปซะ ใครอยากจะไปสนใจว่านายจะทำอะไรบ้างข้างนอกนั่น แล้วก็อย่ามายุ่งเรื่องของฉัน นายกล้าลงมือกับฉันจริงๆเหรอ กูอยากฆ่าพระเอก ปัง ก๊อกก๊อก เชิญครับ คุณหมออ้าย มารับยาในวันหนาวๆอย่างนี้เหรอครับ นี่น้ำครับ ขอบคุณครับ ถือโอกาสเอาบ้านของคุณ เมื่อคืนหน่อยครับ ก็แค่ดอกไม้กระถางหนึ่งนะครับ ถ้าคุณกลัวว่าต้นมันบอบบางเกินไป ไหนวันวันไหนวันวันผมไปเอาต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายๆของพ่อมาให้คุณก็ได้นะครับ วันนี้อาเจียนอีกแล้วครับ มีเลือดปนออกมาด้วย ความรู้สึกเหมือนกับสมัยวัยรุ่นดื่มเหล้ามากๆ แล้วก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดครับ วันนี้ตอนอาเจียนผมรู้สึกเหมือนใช้เวลาชีวิตเหลือไปหมดแล้ว ผมถึงได้คะยั้นคะยอให้คุณรีบทำคีโมตั้งแต่แรก จะว่าไปคุณก็เพิ่งจะสามสิบใช่เหรอครับ ไม่ใช่เหรอครับ จะแก่แค่ไหนกันเชียว คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน จะฝืนตัวเองขนาดนี้ไปเพื่ออะไรกันครับ ถ้าคุณไม่ยอมทำคีโมผมก็ไม่จ่ายยาให้คุณเหมือนกัน ถ้าคุณหมอทุกคนเป็นเหมือนคุณ ผมคงไม่อยากจะเชื่อว่ามีคนไข้ที่กล้าทะเลาะกับหมออยู่เนี่ยนะ พอเลยครับ ไม่ต้องมาโยนความผิดให้ผมเลย ช่วงบ่ายผมไม่มีงานแล้ว เดี๋ยวไปรับยากับคุณแล้วกัน รับยาเสร็จเดี๋ยวผมจะไปส่งนะ วันแบบนี้เรียกรถไม่ค่อยสะดวกหรอกครับ จบ ตอนที่หก โอเคค้างไว้ตรงนี้กัน